ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจบัลลงดอร์ใน week ที่ 3 นะ ก็จะมีนักเตะประมาณสัก20 ตัว ก็ประมาณนี้มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ทำเลย ก็วันนี้ก็มาทำซะเลยนะครับ ก็ week นี้ก็มีนักเตะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะเขาก็จะมีถ้าที่น่าสนใจสุดก็จะมีพวกเมสซี่ แล้วก็ซีดานแล้วก็วินินอกนั้นก็พอไถไปได้ครับถ้าเราเกิดเราจะเอามาเล่นนะครับ โอเคครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นเวเนซูนะเป็น LW ที่วิ่งไวที่สุดในเกมละนะตอนนี้นะครับ ก็ราคานะตอนเนี้ยมันผมว่ามันยังไม่คุ้มนะ ต้องถ้าเกิด week นี้อ่ะจากที่ผมลองเล่นเนี่ยผมว่ามันควรประมาณสัก 2,300 ถึง 2,500 นะ ไม่เกินนี้ ผมว่ามันแพงเกินไปสำหรับเกือบ 3,000 อะไรเงี้ย2,700 2,800เนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้ม ถ้าใครจะรอจัดวินี้ผมว่ารอก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป้มาวินี้อาจจะลงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะวิ่งไวตัวนี้มีลูกดื้อแล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยมี Elastico ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเล่นค่อนข้างที่จะหนุก แต่ถามว่ามันวิ่งไวเหมือน stat ไหม ตามความรู้สึกที่ผมจับมา ผมว่าไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับ ผมว่าไม่ได้ไวเกินพวกเป้เขียว หรือว่าตัวที่สามารถสับพุ่งได้นะ ผมว่าไม่ได้ไวเวอร์ขนาดนั้นแต่มีจังหวะลูกดื้อเยอะครับ ลูกดื้อแล้วก็เรื่องของการหาตรงหาช่องเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีความไวสูง แล้วก็ลงค่อนข้างที่จะต่ำนะ ถ้าใครใช้เนี่ยค่อนข้างลงค่อนข้างที่จะต่ำนะ แต่ด้วยพลังงานที่เยอะเนี่ยของวีนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ต้องให้ tier S เลย เป็นก็ถนัดเท้าขวานะ เท้าซ้ายเป็น4นะ แต่ stat การวิ่งเนี่ยคือมันวิ่ง 122 ครับ ก็คือวิ่งไวที่สุดในเกมแล้ว แต่เล่นจริงๆ ผมว่าก็สูสีกับพวกคาวารัสอ่ะก็เร็วกว่าคาวารัสนิดนึงผมว่านะ มันก็ยังไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าซื้อมาเล่นสนุกไหมโคตรสนุกกับตัวนี้คือโคตรเก่งเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเมสซี่นะจากที่ผมจับ เอามาจาก ID คนอื่นเอามาลองเล่น ผมว่าเล่นปีกเล่นค่อนข้างยากครับ แล้วก็ผมว่าตัวอื่นอ่ะผมว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่า ถ้าเกิดใจไม่รักนะสำหรับยืน RW อ่ะถ้าเกิดไม่ได้เน้น OVR นะครับ แต่ตำแหน่งที่น่าสนใจที่สุดของเมสซี่เลยคือผมเอาเมสซี่ไปเล่นหน้าคู่ครับ คือเล่นหน้าคู่คือโคตรเก่งนะเมสซี่ตำแหน่งรองมาเล่น ST ได้นะครับ ตัวนี้ผมว่าเล่น RW ใครที่งบหรือว่าเก็บตังค์อยู่หรือว่าอยากได้เนี่ยผมว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดแบบเงินเหลือๆหรือว่าเป็นสุลต่านเงี้ยผมว่า RW เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยคือโคตรเก่งอะเมสซี่ตัวนี้คือคมจัดแล้วก็พลิกเลี้ยงบอลติดเท้ามาก แล้วก็จังหวะสับ sprint หรือว่าหนีกองหลังอะผมว่าวิ่งไม่ค่อยฉีกนะวิ่งไม่ค่อยฉีกเลยโดยรวมแล้ว ก็ยังอยู่ใน tier S บวกนะตัวนี้คือโคตรเก่งเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นคิงคาริมนะหรือเบนเซม่านะตัวที่อยู่ลีกซาอุนะเป็นเบนเซม่าที่เป็น work rate กลางๆ แล้วก็มาในตัวบาลงดอร์ด้วยนะครับ ก็ speed เนี่ยประมาณ 100 การจบสกอร์คือไส้ในคือโคตรดี แล้วก็การเลี้ยงเนี่ยคือโคตรดีเลย แล้วก็รูปร่างเนี่ยเหมาะกับการนำมาตอกด้วยครับต่อแล้วก็วิ่งไว ตัวนี้ยัง bug อยู่นะ ค่อนข้างที่จะ bug อยู่ถึง stat เรื่องของความไว speed ต้น speed ปลายเนี่ยจะน้อย แต่ถ้าเราได้ต่อหาจังหวะต่อที่ดีเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งไว เพราะว่า patch เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ skill แล้วก็มีความไวสูงนะครับ แต่ถ้า patch หน้านี่คือไม่ได้ละก็คือช้าละนะ patch นะตอนนี้ก็คือเล่นได้ถึงวันที่ 7 ผมว่ายังอยู่ใน tier S แต่ถ้าเกิดอัพ patch เมื่อไหร่ผมว่า A บวกครับสำหรับเบนเซม่าคือวิ่งช้าแล้วได้แค่จบสกอร์เฉยแล้วก็ work rate เนี่ยก็เป็นแบบกลางๆด้วย ก็จะไม่ค่อยขึ้นสูง ไม่ค่อยลงต่ำแล้วก็หาช่องเนี่ยช้ามากในระดับกลาง แล้วก็ลงมาต่ำเนี่ยกลางๆนะครับตอนนี้ผมให้ S นะสำหรับเบนเซม่า OVR 105 แต่อนาคต 106 107 มา ผมว่าตัวนี้ตกแน่นอนครับ ตัวนี้ตกแน่นอนนะครับ เผื่อไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเควินเดบอยนะครับ ตัวนี้ก็ buff มาใหม่เลยนะครับเคบอยวิ่ง speed 100แล้วก็การยิงเนี่ย100นะครับส่งบอลคือเกือบ120นะเลี้ยงบอลเนี่ยโอเคเลย แล้วก็สภาพร่างกายการตั้งรับเนี่ยโอเคเลย พลังงาน 4.5 นะครับ แล้วก็ ส่วนสูงเนี่ยรูปร่างเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะแดนกลางอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับ work rate ด้วยเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับ work rate สูงกลางนะ ใครที่เบื่อเบื่อกุลิตเนี่ยหรือว่าไม่ไหวเนี่ยผมว่ามาเล่นเดบอยได้นะครับ แล้วก็พลังแฝงอะไรเนี่ยก็เหมาะกับแดนกลาง OVR 104 นะสำหรับเม็ดเทานะครับ แล้วก็ ค่าพลังที่เด่นๆของเดบอยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงมากกว่านะการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงนะครับแนะนำให้อัพกล้ามนะผมว่าเล่นได้สบายเฉยๆสำหรับเดบอยผมให้ S นะครับเดบอยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาติเนสตัวนี้ก็มาที่ OVR 103 ก็ถามว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นไหมก็ผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นครับมาติเนสมาทีไรไม่เคยเก่งนะผมว่าค่อนข้างโอกาสเก่งเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลย เพราะว่ามาติเนสเนี่ยมาทีไรมันก็ไม่เห็นจะเคยเก่งสักทีนะครับก็คือพลังดีแต่เล่นจริงๆก็ไม่เก่งนะครับถ้ามันเปิดมาวิ่งสัก110แบบผมว่าน่าเล่นอยู่ แต่เปิดมาคือมาติเนสคือวิ่งช้ามากๆ แต่การจบสกอร์ผมว่ามันเล่นได้ การจบสกอร์คือ 110 นะ 110 เลยนะครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ยก็สูงประมาณ 174 นะ72 อารมณ์เหมือน UCBO ครับมาติเนสนะครับ แค่ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย 4 ตัวนี้ก็มาเล่นได้ ใครเปิดได้ก็มาเล่นได้สบาย ตัวนี้ผมให้ A บวกนะสำหรับมาติเนสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเลวา ตัวนี้ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ จริงๆ OVR 104 นะครับ แต่จะวิ่งช้าก็อาศัยการต่อครับ เหมือน patch หน้า patch หน้าการต่อการสับมันจะโดน nerf ครับทำให้มันได้เล่นแค่ patch เนี้ยเลวามันก็ยังตอกได้อยู่ครับ จังหวะตอกแล้วหลุดอะไรเนี้ย แต่พลังงานเนี่ยเลวาเนี่ยใครที่จะซื้อมายืนหน้าเป้าเตรียมสำรองไว้เลยครับ อาจจะเช่นซื้ออีซักเป็นสำรองอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ผมก็ยังให้ A บวกนะ มีดีแค่การยิงกับการเลี้ยงครับ นอกนั้นคือวิ่งเต่ามากๆนะแต่วิ่งเต่ามากๆครับ ก็เอามาเล่นได้อยู่ครับ หมุนบอลเวลาเอามาเล่นเราก็ค่อยหมุนตัวยิงอะไรนะคอยแทงบอลให้มันยิงเฉยๆครับ อย่าไปวิ่งเยอะนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูดิเกอร์นะตัวนี้ตัวลูดิเกอร์103ตัวบลงดอเลยตัวนี้ work rate สูงๆเหมือนเดิมพลังไม่ต่างจากตัวเก่าเลยครับเพิ่มมานิดเดียวมาแบบไม่ค่อยเวอร์เหมือนจะมีลูดิเกอร์ใหม่ด้วยมั้งอนาคตผมว่าน่าจะมีนะก็ดูจากพลังแล้วเนี่ยผมว่า ด้วย work rate แล้วก็มีพลังแฝงยิงไกลเพิ่มมาด้วยครับปกติลูดิเกอร์ไม่มีพลังแฝงยิงมีพลังแฝงยิงไกลก็มีไปก็เท่านั้นนะผมว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแล้วก็ เรื่องของพลังเนี่ยไม่ค่อยต่างจากตัวเก่านะมีแค่เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยที่มันต่างกว่าตัวเก่าก็คือตัวนี้มัน115เลยนะครับก็คือร่างกายแข็งปักครับถ้าใครมาเล่นผมว่าเล่นได้อยู่ครับสบายแต่สำหรับผมก็ A บวกนะ A บวกสำหรับลูดิเกอร์รอร่างใหม่เลยยังไงเด็ดแน่นอนตัวนี้ยังไม่ค่อยว้าวนะแต่เล่นได้ครับใครเปิดได้หรือว่าจะซื้อเนี่ยก็เอาเสริมได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกัปตันนะครับกัปตันของอาร์เซนอลนะมาร์ตินโอเดกานะตัวนี้มาแบบโอ้โห OVR เยอะจะจริงแต่พลังไม่ได้เรื่องเลยนะเรียกว่าพลังไม่ได้เรื่องเลยมีดีแค่การส่งบอลเฉยๆนะครับก็ต้องให้ แฟนอาร์เซนอลนั่นแหละทำวงคังฟูนะครับจริงๆมาในตำแหน่ง CM ก็พลังเกมรับแล้วก็สภาพร่างกายคือไม่ได้จริงๆควรมาเรื่องของ CM นะผมว่าถ้าเกิดมากองกลางตัวรุกเนี่ยเอามาอัพเลี้ยงไปเลยอะไรเนี่ยโอเคถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา3แล้วก็พลังแฝงก็มีพวกยิงไกลเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวยิงไซก้อยเหนือชั้น playmaker แค่นั้นเองแล้วก็มีแค่ผิวครับแล้วก็ส่งบอลเฉยๆแล้วก็เป็นตัวที่เขาเปิดบ่อยได้ที่สุดละ คือเปิดได้เยอะครับตัวนี้ตัดออกไปเลยครับคนส่วนใหญ่เขาจะเปิดได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับสำหรับโอเดกานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอนตัวนี้ก็ยังผมว่ายังไม่ปรับ AI นะผมว่ายังไม่ได้เหนียวเวอร์ขนาดนั้นผมว่าถ้าใครไม่รีบอัพ OVR นะผมว่าเล่นกูตัวแล้วเนื้อซาไปก่อนนะครับรอสักพักหนึ่งรอสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวค่อยไปซื้อดอนครับราคาก็ยังไม่นิ่งด้วยรอให้มันลงนิดนึงนะตัวจริงๆตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะเนี่ยตัวนี้ดอนนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเนมาเนี่ยที่คนถามหานะครับว่าเฮ้ยเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เนมาข้อเสียเลยคือมีโอกาสที่จะเล่นได้แค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวครับถ้าเกิดเราเอาเป็นไปโชว์skill ค่อนข้างที่จะบ่อยเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าครึ่งแรกหมดแน่นอนเพราะว่าพลังงานเนมาแม่งโคตรน้อยแต่ข้อดีของเนมาคือมันค่อนข้างที่จะผิวเลี้ยงบอลติดเท้าแล้วก็การ์ดสวยมากๆครับสำหรับเนมาตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับเนมา A บวกแก่ๆครับเนี่ย A บวกแก่ๆถ้าใครเปิดได้ก็มาตีเป็นตัวจริงตัวสำรองได้เลยแต่ถ้าเกิดไปซื้อผมไม่แนะนำไปซื้อตัวอื่นดีกว่าไปเล่นคาวารัตเล่นซอนฮึงมินดีกว่าครับผมว่าคุ้มราคากว่าแต่ถ้าใครแบบชอบอยู่แล้วผมว่าจัดได้ครับสำหรับเนมานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกิตมันตัวนี้พลังดีครับเหมาะกับคนที่เล่น4-2-2 4-2-3-1 หรือมาเล่นกลางผมว่าเล่นด้านข้างโอเคสุดสำหรับกิตมันเพราะว่ามันค่าพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อึดด้วยนะครับแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเป็น4นะครับไม่ใช่ขวา3นะตัวนี้ก็เล่นได้ครับเอามาเล่น work rate มันจะเป็นแบบสูงๆนะผมว่าเล่นตรงกลางไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามันลงต่ำนะเหมาะกับเอามาเล่น 4-2-2 ด้านข้างใครที่ทำทีมทำ OVR มากกว่านะถ้าใครแบบเล่นกิตมันก็จะเป็นแบบสายพุ่งสายพิ้วนะเนาะเหมาะกับสายพิ้วด้านขวามากกว่านะครับตัวนี้ก็ S นะครับกิตมันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเชเตงโก้ตัวนี้คือโคตรน่าผิดหวังนะที่มันมา 3 ดาวนะสำหรับเชเตงโก้คือพลังมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคละวิ่ง 113 ยิง 117 อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมา 3 ดาวครับถนัดเท้าขวาถามว่าเล่นได้ไหมไม่น่าเล่นครับตัวนี้ผมให้แค่ได้แค่ OVR A บวกเลยครับน่าเสียน่าสนเหมาะกับเมเน่ครับเมเน่ผมว่าเมเน่ก็ยังไม่ค่อยดีนะจากที่ถาม top rank เขาก็ไม่ได้ใช้นะเชเตงโก้เขาใช้บาร์เทนกันเชเตงโก้แทบจะหายไปจากเกมเลยครับสำหรับเมเน่นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นแบ็คขวานะครับก็เป็นคิมมิดนะปกติคิมมิดมันก็ยืนกลางนะตัวแต่ร่างนี้มาแบ็คขวานะตัวนี้ก็ วิ่งค่อนข้างเชี่ยช้านิดนึงแต่พลังเกมรับ 97อะผมว่าเล่นตัวอื่นดีกว่าผมว่า OVR มันเยอะแต่มันไม่สอดคล้องกับค่าพลังมันนะครับค่าพลังมันควรที่มันไปเด่นการส่งบอลนะผมว่าเอาไปเล่นเมเนพอครับตัวนี้แต่ถามว่า Head to Head เล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับแต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับมันจริงมันเหมาะกับยืนกลางมากกว่าคิมมิดอะ ถ้าใครเอามาเล่นอ่ะ CDM คู่ดีกว่าผมว่าสวยกว่านะ CDM ยืนคู่กับตัวรับอะไรเงี้ยเพราะว่า work rate มันสูงกลางด้วยเอามาเล่น CDM คู่โอเคอยู่ตัวนี้ A บวกเล่น RB A A บวกครับ เนี่ยได้แค่ OVR ตัวต่อไปก็เป็นซีดินซีดานนะตัวนี้ร่างมาโคตรเวอร์แล้วค่าพลังคือโคตรสวยนะแต่มีข้อเสียคือพลังงานผมว่าถ้าใครจับซีดานแล้วหาสำรองรอเลยครับตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของเมเนแล้ว Head to Head พอครับผมว่าได้เล่นได้ใครจับซีดานเนี่ยก็เล่นได้ทุกโหมดครับ3โหมดเลย VA เมเน Head to Head เพราะว่า OVR มันเยอะด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาความเร็วเนี่ยดูดีกว่าเดบอยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการส่งบอลก็ดูดีกว่าการเลี้ยงบอลอะไรเนี่ยก็ดีแล้วก็เม็ดแดงเม็ดส้มสามารถอัพเลี้ยงเวล3ได้นะครับทำให้ซีดานตัวนี้ค่อนข้างเยียบผิวแต่มีข้อเสียคือวิ่งไม่ไวก็คือเราเล่นซีดานเนี่ยเราก็จะเล่นแบบสไตล์แบบว่าม้วนซ้ายม้วนขวามันก็ไม่เหมือนกุลิตใช่ปะกุลิตเนี่ยมันจะสามารถวิ่งได้ตอกได้วิ่งได้ยาวๆเพราะว่า stat ของกุลิตเนี่ยความไวเนี่ยค่อนข้างจะสูงใครเล่นซีดานต้องระวังเรื่องของการวิ่งยาวๆผมว่าถ้าเล่นซีดานเนี่ยเราต้องม้วนซ้ายม้วนขวาจ่ายแปะซ้ายจ่ายแปะขวาแล้วก็หาจังหวะจบสกอร์เนี่ยผมว่าเนี่ยคือจุดเด่นก็ยังผมก็ยังให้เป็นS บวกนะสำหรับซีดานถ้าเกิดเรารู้วิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับแต่บางคนเนี่ยโอ้ยซีดานช้าจังเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย ซีดานมันเอาไว้จ่ายบอลไว้ยิงครับไม่ได้เอาไว้วิ่งเหมือนกุลิตแต่กุลิตมันวิ่งเป็นม้าครับกุลิตต้องถ้าเกิดสายวิ่งใครอยากเล่นกลางแบบสายวิ่งต้องไปโยนครับต้องไปกุลิตนะซีดานจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยนะครับก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกัตทูโซตัวนี้ก็เป็นตัวที่ คนส่วนใหญ่ก็เปิดได้บ่อยที่สุดครับเพราะว่า OVR 103 นะก็พลังงานล้นเหลือตัวนี้ยืนกลางตัวรับตัวเดียวสบายครับแค่อาจจะวิ่งช้านิดนึงผมว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าพลังเกมรับสภาพร่างกายเนี่ยโอเคอยู่แล้วก็พลังแฝงเนี่ยไม่มีเลยนะครับก็ถามเอามาเล่นได้ไหมผมว่าต้องระวังเรื่องของการวิ่งไวๆครับกัตทูโซให้ยืนจังหวะเป็นตัวคุมโซนมากกว่าครับเวลาเราจะตัดเกมรับเนี่ยผมว่าเอากัตทูโซห้ามเอาวิ่งตามเด็ดขาดนะมันวิ่งไม่ทันนะครับก็ตัวนี้ผมยังให้เป็น A บวกนะเนี่ย A บวกเลยสำหรับกัตทูโซนะก็อย่าไปวิ่งตามเยอะครับเพราะว่าวิ่งช้าครับตัวนี้แต่เกมรับผ่านอยู่เวลาจังหวะตัดบอลนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะตัวนี้ต่างจากตัว103ไม่เยอะครับตัวนี้ก็จะเป็น work rate สูงๆนะส่วนตัว วันครบรอบ1ปีเนี่ยตัวเขียวเนี่ยจะเป็น work rate แบบกลางๆนะแต่เล่นจริงๆผมว่าคล้ายๆกันเนี่ยถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากทำ OVR อยากเปลี่ยนเตโอแล้วก็เล่นโรเบโตคาร์ลอส เกมรับคาร์ลอสผ่านหมดยกเว้นลูกกลางอากาศครับคาร์ลอสเนี่ยด้วยส่วนสูงเนี่ยมันตามอย่างเงี้ยตามเนื้อผ้านะส่วนสูง168หนัก69เนี่ยแต่เรื่องของการวิ่งไล่การได้ press ปีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมว่าคาร์ลอสเนี่ย วิ่งไล่สบายครับไม่มีช้าครับแล้วก็เกมรับเหนียวมากๆครับในเรื่องของภาคพื้นนะครับก็มันทำให้เตโอตัวกิจผีเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องกว่าด้วยความไวตัวสูงใหญ่เนี่ยแต่ถ้าใครเบื่อผมว่ามาเล่นได้สำหรับคาร์ลอสผมก็ยังให้เป็น S บวกนะ S บวกนะตัวนี้อย่างเก่งเลยครับแต่มีข้อเสียเดียวลูกกลางอากาศด้วยความสูงมาด้วยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูซิโอเสื้อแดงนะตัวนี้ก็ค่อนข้างพลังดีต่างจากตัวเขียวไหมไม่ต่างครับตัวนี้จะพลังเกมรับเนี่ยตัวเขียวบางช่องอาจจะดีกว่าแต่เรื่องของความไวแล้วก็ปฏิกิริยาคือตัวนี้ค่อนข้างจะดีใครที่แบบจบๆเลยผมว่าลูซิโอเนี่ยอยู่ในกองหลังที่ดีที่สุดในเกมนะก็คือ top 3เลยตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ top rank เนี่ยเลือกใช้หลายคนครับแล้วก็ จิ้มบอลดีทำประตูจากลูกกลางอากาศเก่งผมว่าตัวนี้ก็ S บวกนะสำหรับลูซิโอไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนตัวเขียวแล้วใครไม่ไหวก็เล่นตัวเขียวพอผมว่าโอเคอยู่ ตัวต่อไปก็จะเป็นซูเคอร์102นะตัวนี้ก็ คนหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยไหวไหมอะไรเงี้ย OVR ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะ102แต่ stat ไส้ในเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวด้วยครับมีแค่การยิง109แล้วก็การเลี้ยงบอลพลังงานเนี่ย 4.5 ท่า skill move 4ดาวแล้วก็ถนัด2เท้ารูปร่างเนี่ยผมว่า ค่อนข้างที่จะหนาเลยอารมณ์เหมือนตอเลสเลยครับใครที่แบบอยากได้ feel ตอเลสอัพ OVR ผมว่า ก็ยังไม่ได้ <laughs> ผมว่าความไวมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ตัวนี้ก็อยู่ใน A บวกแต่ก็ได้ feel อยู่ตอเลสอยู่ครับตัวนี้ A บวกครับสำหรับซูเคอร์เนี่ยตัวละ100 M โคตรถูกนะตัวนี้ ก็ได้ OVR เยอะอยู่ตัวต่อไปก็เป็นคานาวาโร่คานาวาโร่ต้องรอสักพักนึงผมว่ามันยังดูแบบไม่ค่อยเก่งนะผมว่ามันยังดูมึนๆอยู่รอหลังวันพฤหัสหรือว่า2อาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์ต่อไปแล้วกันผมว่าคานาวาโร่เนี่ยมันดูแปลกๆอยู่นะตอนนี้นะผมว่ามันดูยังไม่ค่อยเก่งเหมือนตัวฮอนะตัวฮอเนี่ยแย่งบอลโคตรเก่งเลยต้องรอสักพักนึงก่อนครับรอให้อัปเดตก่อนครับบางทีมันเอานักเตะมาบางทีก็ไม่อัปเดตเอา stat มาดีแต่เล่นในเกมเหมือนตัวฮออะไรอย่างเงี้ยครับก็รอแป๊บนึงเพราะว่าพลังเกมรับภาพร่างกายความไวของคานาวาโร่ตัวบอลลงดอร์เนี่ยคือโคตรเวอร์เลยครับแล้วก็ work rate ต่ำสูงด้วยครับ stat ไส้ในก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมว่าต้องรอสักพักนึงโดยรวมแล้วผมก็ยังให้เป็น S นะถ้าหักเรื่องของส่วนสูงนะผมว่าลูซิโอน่าเล่นกว่านะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะสำหรับคานาวาโร่นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาบี้ตัวนี้ก็คนก็เปิดได้แล้วก็ราคาก็ไม่เคยแพงเลยครับสำหรับชาบี้ก็คือเล่นในเกมสำหรับผม คือไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ สำหรับชาบี้นะผมว่าเอาไปเล่นเมเนดีกว่าครับเมเนอย่างเดียวชาบี้นะผมให้ A บวกนะเมเนอย่างเดียวเล่นไม่เคยมีประโยชน์ทั้งร่างตู้เกมทั้งร่างใหม่ก็ไม่เคยมีประโยชน์ครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นลูซิกี้ก็ตัวนี้ก็ข้อพอไถได้อยู่ครับตัวนี้ก็เรื่องของความเร็วกลางๆครับการยิงก็กลางๆมีดีเรื่องของการส่งบอลแล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายก็3แล้วก็ตัวผอมด้วยสูงแล้วผอมพลังงานน้อยอีกตัวนี้ตัดไปเลย โดยรวมแล้วผมว่าประมาณนี้แหละลูซิกี้ก็ตัดไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อนก็จะมีประมาณนี้เนี่ย ตัวที่S บวกก็จะผมว่า3ตัวนี้แหละ4ตัวนี้แหละครับพวก S วง S บวกเนี่ยก็จะมีวินิซิอุส เมสซี่ซีดานสำหรับ week 4นะผมว่าโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ลูซิโอตัวเนี้ย the best นะ the best แล้วก็ S เนี่ยพวกเนี้ยพอถ่ายได้ครับเนี่ยดอนคานาเนี่ยโอเคสุดแล้วก็นอกนั้นเนี่ยพอถ่ายได้แล้วก็เดบอย3ตัวเนี้ยก็จะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวเนี้ยผมว่าเฟี้ยวสุดละ8ตัวเนี้ยเฟี้ยวสุดรองลงมาก็จะเป็นเบเซม่าคิดมันเนี่ย แล้วก็เนย์มาร์นะครับตัวจริงก็ให้ S ได้นะแต่ผมว่า S บวก สมดุลสุดละก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ